เดินทางปลุกเสก
แม่ปลุกเสกแม่ยานางกลับบ้าน
สายปลุกเสก ไปครับ สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวจะไป12ล้อกับป๋าเราครับ ไปหาเอาของเก่าๆ
ก่อนไม่ต้องไปดอก
เหมือนเดิม
อันนี้ความเจ็บสูงหัวเงา
เอาบังเกียร์อยู่ข้างหลังนะ
กับผมสูบยาดิ
โอ้ยดูดยา
บ่อยากผมบ่มักนั่งหนะอยู่หลังแล้วมันสบาย
แต่น่ะโยมตะแบดนั่นก็ได้จังก่อนเอาไว้นั่งเถอะนะ
ครับ
ปั่นลมปั่นลม
ก็ว่ากูเนี่ยว่า
ต่อเม็ด
กูก็มักนั่งหลังคือกันแหละ
ต่อแบตก่อน
เพื่อแล้วเฮ้ยยิ้มเปิดปลาข่อยดิ
กูก็มักได้ขนาด
รถจอดโดนครับใส่ขวดแบตไว้บ่ได้
เมียน
เดี๋ยวแบตเบิด
ล้านสองล้านสอง
ล้านสองเอาอีกแล้วบ่ซื้อก็ขายบ่ขายก็ซื้อมีสองอย่างครับป๋าเรา
สันนวลมื่นกับเป็นล้านสาม
ขนม <laughs> ล้านสองมื้อนี้มื้อเดียวเด้อครับ
มืออื่นขึ้นอีกแสนหนึ่ง
มื้ออื่น
ล้านสามก็หัวเจ้าของ
<laughs> เดี๋ยวเอาออกให้ไปติดเครื่องก่อน ผู้ใดบ่เคยเห็นบ่เคยมีผู้ใดเห็นป๋าเราขับรถ12ล้อคันนี้เด้
มาเบิ่ง
เบิ่ง
สิรีบทำไหน หัวดิ
เจ้าไปสูบยาในรถเขาก็สิหอมหัวเจ้าแล้ว
เอาดูอยู่ข้างนอกพี่
ว้า
เพื่อสตาร์ทอยู่ด้วย
โอ้สตาร์ทเป็นอยู่
แต่กลับมาเอาหัวยาวอีก
เครื่องเชียงกงครับฮะ
กลับมาเอาหัวยาวมาอีก
กลับมาหัวยาวอีกเจ้าสิพาเขาไปปลุกเสกเอาไหนอีกวะนี่ บ่ท่านบอกกันเหรอ บ่ท่านบอกป๋าเราบอก
โอ้นี่เด้สีของไม่เอาไว้หลังไปเลย
ป๋าเราจะพาไปปลุกเสกเอาคันไหนมาอีก
แม่ยายนาง แม่ทองเหลืองกลับบ้าน
ไปเอาแม่ทองเหลือง <laughs> คันนี้ก็ซื้อครับอันนี้ซื้อ ล็อกกี้ก็ซื้อรถบัสก็ซื้อคันนี้ก็มาหัวยาวก็จอดอยู่พุ่น จักรถไผรถไผมุนอุ้ยปุ้ย
มาจะได้เต้าซื้อแล้วที่บอกว่าเขาฝากขาย
อ๋อต้องบอกว่าเขาฝากขายมา
แม่น
ถ้าบอกว่าซื้อไรเดี๋ยวโดน
เขาบ่เสียเขาว่าเขาคุย
โอ้สว่าคุย
ก็ได้ฝากบอก FC เนี่ยบ่มีสิเหล็กเก่าๆก็ซื้อแต่ของใหม่เบาเด้อ
อ๋อ
เอาแต่ของเก่า
รับซื้อของเก่าครับอยู่นี่
รถ รถใหม่ๆก็บ่เอาเด้ซื้อ
รถใหม่ก็บ่เอาครับซื้อแต่รถเก่า
ขายให้ซื้อก็บ่เอา เพราะว่ามันใหม่
ต้องปลุกเสก
เออ ป๋าเราว่ามันบ่สมศักดิ์ศรีนะซื้อรถใหม่แม่นบ่ เรามักอันแบบม่วน หิวแบตแน่แยกน้ำมันแน่ <laughs>
เอามาปลุกเสกก็
เออถ้าบอกชนิดที่ว่าถือกุญแจไปโป๊ะชึ่งนี่บ่เอา
เอามัน การทำงานเนี่ย จะเปรียบเทียบไปแล้วนะ กูว่ากูเป็นนักฟุตบอลบางอย่างของประเทศนอกแม่นาย
เนาะ
เพราะกูจะเดินสายเฮ็ดอยู่เบิดปีหมอน่ะก็เตะฟุตบอลอยู่เบิดปี
เออ เออ
ผมมีวันหยุด
การทำงานเฮานี่
การทำงาน
ทำ มันเป็นนักฟุตบอลเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ทำนักฟุตบอล
เออ
บ่ได้อยู่เลยบ่ได้เศร้าเลย
เปรียบเทียบแม่น
บ่เฮ็ดอันนึงเฮ็ดอันนึงบ่ได้เฮ็ดทางก็ไปขนดินบ่ได้ขนดินก็ซื้อของห้างพี่น้อง
แต่ไปคิดว่าเรื่องการทำงานโอ้ตายตายมือมือนี่ล่ะเมียแห้ง
<laughs> ตายพื้นมือ
เอาว่าเขาเป็นนักฟุตบอลดีกว่า
โอ้
เออ
รถใหม่บ่ซื้อเด้อครับผู้ใดมีรถเก่ารถห้าง
บอก
รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบ่ว่าสิเป็นรถเกี่ยว10ล้อรถบดรถเกียรเอาเบิดว่าซั่น6ล้อ6ล้อนี่เอาหมด ว่าแต่เป็นรถว่าเราซื้อเบิดแต่ว่าต้องเป็นรถห้างรถใหม่บ่ซื้อ
คนเก่าหรือคนใหม่ๆ
<laughs>
คนเก่าเบาเด้อเอา
ดูดรถไปอ่ะดูดเดี๋ยวนี้
ไปกูตัวครับเด้อ้
โอ ย ถอยเดินไหนหน่อยเดี๋ยวเอาไม่ห้องเราออก โอ้ขึ้นรถแล้วครับลูกพี่เฮา ฮ่าไปอีกแล้วเฮามื้อนี้ ไปลูกเดียว อ่ะถอยมา
ไปบ่ไปไปไปน้ำ
เออขึ้นรถมา เออให้มันถอยจุรถข่อยซะ เลยเลย <laughs> ผู้ใดว่าปลาเราครับ12ล้อบ่เป็นเลยเลย หักเบิดหักเบิด หักเบิดเลย เลยเลย บ่ได้ครับเดี๋ยวมาจุคันขาวนี่บ่ได้ เลยเลย เลยเลย อาบังขึ้นรถ โอ้ โอ้เดี๋ยวตกรถ อ้าวเห็นแต่แบบนี้ขับ12ล้อเป็นนะครับ
เออ
เออ โอ้เพิ่นก็สิขี่คอยตัวเพิ่น
โอ้ยน้ำมันก่อนถังตัวนี้เฮา
เรียบร้อย พู้นน่ะ เออเห็นแต่จั่งซี้ขับ12ล้อเลยพี่น้อง
รับ รับอย่างเดียวเฮา
<laughs> น้ำมันบ่มี
เออ
อยู่นำรถตู้จะคือบ่ปั่นใส่ว่างั้น
ด้วยเลยกู
รถตู้ก็บ่มี
ตัวกระเป๋าอีกแล้วมีอยู่
โอ้ เบิ่งพาขี่ครับคือสิขี่คอยตั่ว
โอ้ย เขาจะว่ารถเฮาใหญ่บ่ เมื่อไรกูแค่เสียครับรถเปียบสารเฮาคุยตู้อีกคนเบิ่ง
<laughs> ปั่นแลมโบ้เนาะพี่ครับพี่ครับ
เออ มึงดู
เออ เบิ่งเพิ่นไปเด้อ
ว้าย
เบิ่งเด้อให้ขี่คอย
ใหญ่ได้เปรียบแล้วเนาะ
เฮ้อๆๆๆ พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ เออ
มายึกยักสิ
บีบแตรใส่ไล่เขาเสย
เออ
เบิ่งบ่ขี่กลางเด้อขี่กลางเลยเอ้า
โอ้รถเขาใหญ่บักว่า
เออ
เออ กี่ข้างใจเขาตกทางตัว
เออเราขี่เส้นเหลืองเลย
นี่ล่ะไปกรุงเทพก็ขี่แบบนี้เลย
โอ้เจ้าก็จังมีชีวิตรอดเฮาโซซุมื้อเนาะพู้นน่ะเห็นว่าใส่บ่ได้เด้แป๊ดโลดเด้
ว่านี่ผู้สาวเก่าตัว
โอ้สาวเก่า
แหล่บ่เนาะ
โอ้ขี่ไปกรุงเทพก็ไปแบบนี้เลย
ไปที่เลย
เบิดทั่วประเทศไปแบบนี้เลย
แมน
เออ ขี่แบบนี้ไม่น่ารอดครับพี่น้อง บ่เคยมีผู้ใดเห็นเจ้าขับ12ล้อได้แม่นบ่ เอ้ยไปอย่างเดียว
นี่ละของแท้
เบิ่งครับในบ้านครับไม่รู้ละ
ว่าลูกไปกูว่าสิปิวออกจากรถมอเตอร์ไซค์มาว่าเหมือนกูขับมันนี่
ขี่สวนทางบึ้มเลยวะไงกุบทีเลยแม่งเบิ่งทางหลังบัดนี้
บ่เป็นหยัง
บ่ <laughs> คันว่าให้เราแล้วบ่เป็นหยังบ่มีผู้ใดกล้าว่า
ลงไปยกมือว่าดีเลย
แน่เจ้าคือบ่ไปตรง
แม่นบ่
แน่รถใหญ่จะสิหมุนไปหยังผิดไปตรงเนาะ
แน่ ถนัดจังซี่เนาะเขาพากูถนัดจังซี่
นั่นนั่นนั่น โอ้ ถนัดจังซี่เอ้าถนัดจังซี่ก็จังซี่เอ้า
กูเห็นหมู่เขาพากูเลี้ยวแต่นี่กูก็เลี้ยวนำเขาธรรมดากูสิตรงอย่างเดียวกัน
โอ้ยผมก็
หลบกูนะหลบนะกูชนเด้นี่
ตรงแล้วพู้น <laughs>
เออ
ลบบ่ลบกูซนเดียว โอ้ของแท้ครับ โอ้คันขี่รถไกลก็ให้เราแบบนี้บ่ไหว
ฮอดเร็ว
<laughs> เร็ว โอ้ ข้อยว่าข้อยไปไล่พี่เราไปนั่งหลังแท้ว่าข้อยก็สิขับเอง
จะคิดผิดคิดถูกแล้วมึงขี่รถนำกู
โอ้ยว่าจั่งซั้น
ว่ารถเหยียดไหลมาเหยียบตะกร้ามุนเบิดเนาะ ตายหัวรถมันกูมุนเบิดแล้วบอกว่าตันเบรกแม่
<laughs> ดีตัวมันบ่ไหลล่วง้ลงมาพี่
โอ กลับมาเปลี่ยนนั่นตะกร้าเลยว่าอย่ามาเวียดา
<laughs> โอ้ยย้านลูกชายด่า <laughs> แม่ง
แต่ไม่เปิดประตูทางใส่มาอีก
เรียบร้อยข้อยว่าแล้วตั่ว
อย่านะ นั่นมันเฝ้าก็ยังตัวเรียนกูมานี่
แม่นบ่
เออนั่น
โอ้ คอยเดินลูกพี่
โอ้ย
<laughs>
ขนาด
โอ้
จักรยาน อันหมู่เขามาขายของจักรยานมาทั้งข้างเนาะ
อืม
กูหูทีเดียวพังสามคันเลยว่ะทั้งข้างเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไปเลยกู
โอ้
ว้าย ผู้ใดผมบ่แอบเนาะ
<laughs> แหม่
หางมันเหลียว สามคันพังเลย
เออ
เออบ่ได้ตัวเขาบ่ได้ให้มาห้อยเกะกะทั้งข้างเนาะ
เออ
ก็เสยเหลียว
โอ้ โอ้โห มือฟันกันแล้วพี่น้อง แต่เจ้าของเขาแก้ขับรถดีเด้เจ้าของรถคันนี้ พูดนะแต่ถ้าเป็นไงเราขับนี่ต้องสิแห้งหน่อยนึง
โอ้ มารยาทดีเฮา
<laughs> พูดนะ
โอ้ยมันตีมันหนักเนาะขับรถไถ
โอ้ เออ
เออ
โอ้ เกียร์ยังแล้วน่ะ
หกหก
<laughs> จักแม่นบ่แม่น
แม่น
เนี่ยลัดไปนี่อีก โอ
เราไปเติมน้ำมัน้ดิ
ป้าไปขี่ลัดตัวทีบเลยพี่น้องเบิ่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 ง โอ้ โว้
เปิดจัดเปิดจัด
อันนี้เขาสับเกียร์แบบว่าต้องผ่อนคันเร่งนะ
เออ
แบบว่าเหยียบคาดสวนเลย โอ้เหยียบคาดสวนบ่ต้องถอน
ผู้ใดสิมาซื้อเด้อเพราะมันอยู่ตีนป๋าเหลาแล้วนี่
แบบว่า
เบิ่ง
บ่ต้องถอนคันเร่งนะแบบเหยียบคาดสวนไปเลยเอาพูดอะพูดอะเออ
เออ
โอ้แรงดูดิ
แรง
กันว่าเราคำว่าผ่านนี่ซื้อได้
เอ้ยมัน ผ่านตีนแล้วนี่อยู่
อยู่ซื้อได้
เออ
เออเบิ่งคอมเล่นไปเลยเฮา
โอ้ยไปเล่นขอบจังไดเนาะ
<laughs> เบิ่ง คอมเล่นไปเลยคอมสีเหลืองไปเลยเฮา
เออ
โอ้แม่นบ่น้องกูเอ้ย
ผมจะบอกแล้วก็ว่ากูขับรถมีมารยาท
แน่
แต่ว่า
เบิ่ง
มันเป็นนิสัยของกูเนาะ
เก็บเบิ่งเบิ่งรถเวียโอ
ต้องลบต้องลบเออ้
้ต้องลบโอ
ลบ
จังรุ่นนี้ อันนี้ถนนชนบทได้ดิขี่ซำนี่คันแม่นเส้นหลักนี่บ่โอ้บ่ต้องห่วงคันเร่งมีหลายปานใด
เสียบให้ชิดซ้ายว่าซั่น
บ่ซิดเบิ่งว่า
<laughs>
<laughs> ลองบ่ซิดว่าตกทางแล้วเจ้า
ไม่เอาว่าแต่หัวไปไหนก็ไปอาลาดเยอะเลยเว้ย
โค้งครับโค้งครับ โอ้ จักขี่เป็นบ่เป็นขี่รถลูกชายมานี่โอ้
แล่นรอบใดไม่หมอนหายไปรอบนั้นเลยกูนี่
โอ้อันนี้มีคนคุมอยู่บ่หายรอบนี้
เบิ่งเนี่ยล่ะฮะลูกน้องกูกิ่งน้ำไม่หมอน
ลูกน้องเจ้ายังว่าเราบ่แม่นตกรถแล้วบ่ ฮึ
โอ้บ่แม่นเอาบ่ไปน้ำเจียว
โอ้ รถใหญ่แหม
โอ้ฝีมือเนาะหมอนี่
โอ้ แล้วสิพาลัดไปทั่วทีปแล้วบ่เห็นเรานี่ เราบ่ได้รู้เด้ว่าเราขับรถน้อยหรือรถใหญ่เราไปอย่างเดียวเด้เรา <laughs> คันแม่นรถน้อยเราสิพาลัดลงว่าหั่นล่ะ อันนี้รถใหญ่เราเกรงใจนะ คอยเบาคอย
รถนี่ มันไม่ได้รถนี่ห้องป้อนแค่ลิงเนี่ยมันก็ไหลทางเลยดิตา
โอ้โหรถเก๋งรถเก๋ง
ลบได้ลบ
<laughs> หลบได้หลบนะครับ ไม่หลบล่วงนะครับ
นี่
เอ้าลูกพี่จะไปไหน
โอ้ยไปบ้าน
แหม่บ่ได้โทรหากันบ่เดี๋ยวนี้
โทรอยู่
โทรอยู่แต่เจ้าบ่อยู่
เออมันว่ามันกำลังออกมาจากหนองแวงดิ
เออ เดี๋ยวก็โทรมาได้บัดนี้
เออ
อ๋อเดี๋ยวสิพาไปปลุกเสกพี่น้องรุ่นใดรอติดตามมื้อนี้
เอารถเกียรมาเฮาก็ ทำบ่คำเมาหัวเหย้า
เอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ